ถ้าคลิปนี้ไลค์ไม่ถึง100กูจะหลอกมึง
ใครๆก็รู้แชมป์ไรอันโคตรจะคูไม่ต้องมาถามเรื่องดีกี้น่าจะรู้ดีจะไปตรงไหนพวกสาวๆยังอู้หูตะลุยไปตอนไหนไล่ต่อไล่แต่ตั้งไม่มีอู้ แต่ว่าไม่เป็นไรและเธอคงไม่เข้าใจ ก็คนมันเท ก็คนมันเท ก็คนมันเท
หมอครับหมอพี่ผมจะตายห่าหรือเปล่า
เออ
พี่
เออ เออเลียน
พี่ พี่ฟื้นแล้ว ดูว่าจะตายห่าซะแล้ว
เออ เออกูขยับแขนได้ ขยับแขนได้อยู่ โอเค แล้วขา เออเลียน
อะไร
กูขยับขาไม่ค่อยได้เลยอะเป็นไรวะ ดูดิ
หมอครับพี่ผมไปอัมพาตเหรอ
ใจเย็นนะครับคนไข้เดี๋ยวพยาบาลจะอธิบายเองนะครับ
คือไงครับ
คืออย่างนี้นะคะ จากที่ได้ทราบข้อมูลมานะคะ คุณคนนี้ค่ะ ตกจากที่สูงมาก็อาจจะมีขยับตัวไม่ได้นิดหน่อยนะคะ เป็นปกติค่ะ
ขยับขาหักเลยครับหรือไง
เป็นอัมพาตช่วงหนึ่งค่ะ
ช่วงหนึ่ง
อุปกรณ์ทำมาหากินพี่ผมเลยนะหมอไม่
ใจเย็นนะครับคนไข้เดี๋ยวคุณหมอไปเอาเอกสารมาให้นะครับแล้วคุณหมอจะริดมาว่าต้องทำไงบ้างนะฮะ
โอเคครับคุณหมอ
ครับผม
เลียนโอ้ย
ได้เอกสารมาแล้วครับ
อะไร
หมอใจเย็นครับ
คุณอาจจะตกจากที่สูงจนขาอาจจะขยับไม่ได้เนาะแล้วก็แขนเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอจะฉีดยาให้ก่อน
ครับ ไม่แขนขยับได้อะดู นี่ผมขยับแขนได้อยู่นะนี่ไง
อ้าวหมอวินิจฉัยผิดเหรอ
อ๋อมันยังไม่แข็งแรงพอนะครับ
ครับผมแล้วยังไงต่อฮะหมอ
อ๋อ
เดี๋ยวคุณหมอจะฉีดยาให้คนไข้นะครับ
ได้ครับฉีดยาแล้วผมจะเดินได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยาวิเศษหลบหน่อยครับคุณเพื่อนของคนไข้
หมอครับผมสงสัยอะครับดินสอหมอยังติดอยู่กับกระดาษเลยครับ
เฮ้ยอย่าถามเยอะดิแลน
อ๋อ
ฉีดยาเลยครับหมอ
เออ คุณพยาบาลไปเอาถาดฉีดยามาให้คุณหมอหน่อยครับ
ได้ค่ะ
แลน
หมอมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับหมอ
มึงจะช่วยแล้วเป็นคนไอเดี๋ยวมึงทำไมใส่ชุดคนไข้วะแลน
หมอเขาบอกผมบ้า
นี่หมอนี่
ว่าไงครับ
หาว่าน้องชายผมเป็นบ้าเหรอ
จริงผมไม่ได้เป็นบ้าซะหน่อย <laughs> ผมไม่ได้เป็นบ้า
มันแค่ หมอมันแค่
ใช่ครับไม่สมประกอบนิดหน่อย
โอ้ยอะไรอ่ะเข็มชี้
สักครู่นะครับคุณพยาบาลปึ๊บ
คุณ
เอาเดี๋ยวอีกเข็มนึงผมช่วยฉีดหมอ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องเลย
อ๋อ
ตึ๊บ
เยอะอุ้ยเข็มโคตรใหญ่เลย
เอาเข็มมาแล้วฮะ
สลิงดูสลิงดิ
คุณพยาบาลหลบหน่อยนะฮะ
อันนี้ฉีดช้างหรือเปล่าเนี่ย
พร้อมยังครับ
ฉีดตรงแขนดีกว่าครับหมอ
คุณหมอจะนับ1 ถึง 3นะ
ครับผมตรงนี้ฮะ
สาม
ตาย
ยังค่ะยังไม่ตายค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
แขนกูชาเลยลั่น
อ๋อหมอครับ
ครับผม
พี่ผมแขนขาดเหรอ
อืมไม่รู้สิครับ
เอาไม่เอายาอะไรมาฉีดไม่รู้ซะด้วยชิบหายแล้วพยาบาลเอายาอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวคุณหมอเอาของไปเก็บก่อนนะครับ
ยาหม่องค่ะที่ฉีดเข้าไปคือยาหม่องค่ะ
ยา ชิบหายแล้วไงมันต้องทานะครับไม่ได้ฉีดภายใน
อย่ามอง ว่าอยู่ชา เย็นเย็น เล่น
แล้วพี่
กูลุกไม่ได้กูต้องนั่งแชร์วิวหรือเปล่า
วีลแชร์
ใช่ตึงโป๊ะนี่ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์
มุกอะไรเนี่ย
เอาอะไรเข้ามาอีกแล้ว
ได้ลืมฮะต้องเอาวีลแชร์มาให้คนไข้นั่งด้วยนะครับเดี๋ยวผู้ช่วยจะมาจัดการให้นะครับ
ได้ไหนบุรุษพยาบาลนะ
ครับ
ครับผมไปก่อนนะครับคุณหมอขอตัวก่อนนะครับหลับให้สบายนะครับ
ไปไหนอะ หลับให้สบาย
อ๋อไม่ได้ตาย
แล้ว
พี่
อยู่เป็นเพื่อนกู
ผมกลัว
กลัวอะไรกูจะไม่ตาย
อ๋อโทษทีพี่ดูนู่นดิพี่ดูหัวกะโหลกพี่ดินะ
หัวกะโหลกกูล้าวเหรอ
ไม่ได้ล้าว มันเหมือนหัวกะโหลกลิงเลยอะ
ค
ใช่ปะวะอ๋อคนเหรออ๋อเหมือนอยู่คล้าย
นไม่ใช่ลิง เฮ้ย
สวัสดีครับคนไข่
ๆไม่ใช่ครับ
คนไข้
ไหนไหนผมต้องให้รถเข็นคนไหน
อ๋อ
ผมเนี่ย
ผมครับผมเจ็บขาครับ
ไม่ ไม่ผมเอง
งั้นก็ลุกขึ้นมานั่งเลยครับ
โอเค ก็บ้าแล้วผมลุกไม่ได้แล้วช่วยหน่อย
พี่ผมลุกไม่ได้เอามาขึ้นมา
เร็ว มึงก้มสิ
หนึ่งสอง
เร็วๆเลย
โอ้ย
แล้วคนไข้เป็นอะไรมาเนี่ย
ตกเขามาครับ
อ๋อแล้วเป็นมากไหม
ก็เอาก็ขาหักนะครับ
เห็นไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมล่ะ
นั่นดิ
อ๋อเอาเป็นนาดีแล้วครับหมอจะได้มีคนไข้
ฮะ
ทำไมพูดอย่างนั้นนะ
ไอเวนเลยนี่พูดอะไรของเขาเนี่ยพี่ รู้ไหมค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเกือบ500,000เลยนะ
โอ้ย500,000เอง500,000เลยเหรอ
ดอลลาร์
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวกูขอสำรวจ
เนี่ยขาพี่เนี่ย
ห้อง VIP ก่อนมีอะไรบ้างเฮ้
โอ้โห
ยเล่น
อะไรอะผมยังไม่เคยสำรวจเลย
กูเจอป้ายอะไรไม่รู้อ่ะอ่านดิ
คนเป็นผีให้หนีอย่างไว
ผีกลายเป็นคนให้นิ่งไว้อย่าหนี
ผีกลายเป็นคนคืออะไรวะ
กูจะรู้ไหมเนี่ย
โปสเตอร์หนังปะเนี่ย
ไม่รู้ไปเถอะเล่น
ไร้สาระว่ะใครมันมาแปะเนี่ย
โอ้ย หิวข้าวว่ะไปโรงอาหารได้ปะมีโรงอาหารปะที่เนี่ยเล่น
ไปมีข้างล่างผมไปกินมาละจนแม่บ้านเขาด่าเนี่ย
มึ งก็ ไม่เข็นกูเลยเนาะ
ไม่เอาเดินเองฝึกไว้อันนี้
แป๊บนึงแล้วกูช้ามากกูช้ามากหัวสั่นงอกงอกงอกแงกอยู่เนี่ย
เอาพี่
เฮ้ย เฮ้ยแลน
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วอะไรวะ
เฮ้ยพี่ใครเอา mock up อะไรมาวางไว้เนี่ย
ฮะ
mock อ๋อน่าจะโปรโมทหนังแหละมาถ่ายหนังโรงพยาบาลอ่ะ
อ๋อเหรอ
คิดว่านะกระดูกเต็มไปหมดเลยเนี่ยพ็อปทำเสมือนเลย
กูว่าเขาน่าจะทำที่แบบ เป็นการประชาสัมพันธ์ว่าเกิดแก่เจ็บตายมากกว่าเว้ย
เหรอเออเออก็ไม่น่าเอามาวางไว้ในบ้าปะเนี่ย
แต่น่ากลัวนะโรงพยาบาลบ้าอะไรเงียบชิบหายไม่มีคนเลยวะเล่นฮะ
ดูดิ จริง เหมือนโรงพยาบาลร้างอะแต่ไม่ก็ไม่ร้างนะไฟเฟยมีหมด
ไปเถอะไปเฮ้ยมีลิฟต์ด้วยเฮ้ยแล้วมึงเข็นกูเถอะเชื่อกูดิ
เอา ลงลิฟต์ไหม เอา
เข็
เห็นอยู่
นอะไรคือเดินชนเพื่ออะไรเนี่ยเข็น
ไปพี่
เปิดลิฟต์ก่อน
ไปไป
<laughs> เปิดลิฟต์ให้กูก่อน
ไปลิฟต์ก่อน ไปลิฟต์ก่อนฮึบ
โอ๊ย
คนไข้จะไปไหนกันครับ
โอ้ยเฮีย
พอดีผมจะไปโรงอาหารครับผมหิวข้าวผมกินได้ไหมอ่ะ
อืมให้คุณหมอไปส่งไหม
เชิญครับได้
เอาอะไรครับคุณหมอ
อ่ะครับเชิญครับเชิญครับ
ไปพร้อมกันเลยไปพร้อมกันเลย
ติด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 อ๋อไม่ใช่ผมซ้อม
เนอะ
เผื่อน้ำหนักเกิน
เยอะกูจะรั่ว
<laughs>
เดี๋ยวคุณหมอกดลิฟต์ให้นะครับ
ครับผม
น่าจะอยู่ชั้นแรกสุด
ชั้นหนึ่งแล้ว
ครับผม
เอาหัวมงเนี่ยนะอ๋อ
ติด
ครับผม
อืมโอ้ถึงแล้ว
อ่ะถึงแล้วครับคนไข้
ขอบคุณครับปุ๊บไหน
น่าจะตรงนี้ฮะเชิญเลย
โอ้ชั้นหนึ่ง แล้วทำไมไม่มีคนไข้เลยครับผม
อืมนั่นสิ
อื ม
อ๋อ
ช่างมันเถอะครับไม่สำคัญหรอก
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรวะโรงพยาบาลอะไรไม่มีคนไข้ <laughs> ผมไม่รบกวนหมอแล้วทั้งนั้นนะเจอกัน
จริง
อ่ะโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับหมอ
ขอบคุณครับไม่แล้วเอ้า
อุ้ยน่ากินจังอ่ะ
แล้วคนขายไปไหนอะ
นั่นสิ
อะไรวะเนี่ย
น่าจะฟรีหรือเปล่าหยิบเองอ่ะ
มึงคิดว่ามันฟรีเหรอ
มันมีเครื่องคิดเงินอยู่นะ
ตายเถอะเฮ้ย แล้วกูมีอะไรเจ๋งๆไปล่าท้าผีกันเปล่า
ว่าไง ว่าไง ไปไหนอะที่ไหนอะ
มีห้องดับจิตป่ะ
น่าจะมีแหละโรงพยาบาลอะ
เอ้ยมันก็จัดเลยเฮ้ยแลน
ไปดิ let's go
<laughs> โอ้
เข็นเองเดินเองเอาละกัน
มึงก็เขียนให้กูเนาะมันจะได้ไวๆไป
โอ้เหนื่อยจริงๆเลยดูแลคนพิการเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามึงตายมากูจะไม่เผาศพมึงนะมึงพูดเงี้ย
ผมขอผ่าฝังนะผมอยากมี feel บาทหลวง เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง ห้องดับจิต
โอ้ยพี่
<laughs> อะไร
ไม่น่ากลัว ไม่เอาแล้วได้ไหม
โอ้ยกลัวอะไรวะ
อืม
เย้ย
เข้าไปเลยครับผมกำลังผ่าอาจารย์ใหญ่อยู่
โอ้ย
เอ้า
เอ้า
พวกผมสามารถซนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
อยากเรียนรู้อ่ะ
อืมพวกคุณก็ลองเข้าไปดูสิครับ
ได้เลย ผมคือแบบ
เชิญฮะ
ชอบสำรวจเนี่ยฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับอุ้ยคุณหมอใจดีนะปกติเขาไม่เข้านะ
ใช่ครับ อืม
อุ้ย
ใช่
แม่มีศพว่ะมีศพจริงๆด้วย
อะไรอ่ะ ไหนไหน
ดูดิ
วู วูไม่เอาแล้ว
อะไรไปไหน
กลัวผี
ไม่ต้องกลัวเขาตายแล้วอาจารย์ใหญ่ก็คือคนนี่แหละ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
แค่คนที่ไม่หัวใจไม่เต้นเฮ้ยเดี๋ยวแน่นเดี๋ยวกูไปดูในโรงเย็นก่อนนะเดี๋ยวกูจะลอง <laughs> ไปเคาะดูเย้ย
ระวังนะพี่
นี่น่าจะเป็นโรงเย็นที่แบบเอาไว้ใส่ศพแน่เลย <laughs> ขอเล่นหนึ่งอ่ะสวัสดีครับ เฮ้ยมีคอกลับมาด้วย <laughs> เออแล้ว
ว่าไง
เออศพคอกลับมาด้วยเฮ้ย
ว้า ว้า พี่ มือสอบหลุด
อะไรของมึงวะเนี่ยเอาวางไว้
ชิบหายชิบหาย
เฮ้ย
โยนมานี่แล้วกัน
เฮ้ยผีที่นี่เฮี้ยนว่ะ
มือหลุด
ไม่ใช่หรอกตามหลักวิทยาศาสตร์น่าจะแบบเส้นยึดแน่เลย
มันเต้นยึดอะไรอ่ะผมได้ยินปึกปึกเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้กูเคาะเนี่ยเคาะลงแล้วมันแบบได้ยินเสียงตอบกลับมาเว้ย
พี่ขอเองใช่ไหม
เออไม่เออเคาะเองแล้วมันมีเสียงตอบกลับมาไงแต่ว่าตามหลักวิทยาศาสตร์อะเส้นมันยึดไงแบบอาจจะหัวโขกกลับมาหรือว่าแบบแขนเด้งอะไรเงี้ย
แล้ว อ๋อ อืมอืมอืม
อืม
เราไปจากตรงนี้ดีกว่าไหม
จับได้ไปก็ไป
ไปพี่ไปไปไปออกเถอะ
งั้นกินส่วนขานะพวกนายอะ
เฮ้ย
มีสองคนนั่นน่ะ
เขาพูดอะไร
เดี๋ยวแบ่งเลยนะเอาแขน
ข้างนอกวะ
หัวคนจะเหมือนหัวหมูไหมนะ
นั่นสิ
น่ากินสุดๆเลย
เออ
เฮ้ย
เออ
คุณ
อุ้ย
เอ้ย
ครับผม
ฮันเดจะกินหมูหันกันละสิแบ่งส่วนกันอะฮะ
ไม่แบ่งกันเลย
ครับผม
เออ
จะมีคนไข้นะครับ
ใช่ เราจะไหว้ศาลกันแล้วหัวหมูมันเหลือ
โอเคเอาถ้างั้นเดี๋ยวพวกผมมาไป
ใช่ค่ะ
ที่พักก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
อืมโอเคครับ
ครับผม
ยังไงก็เอาส่วนขามาแบ่งผมหน่อยก็ดีเออ
ให้พยาบาลไปส่งนะครับ
ใช่ครับผมเอาเล็บขบหมู
ไปนั่นเปิด
ไปเถอะปะอึ๊บ
แม่งนานมากเมื่อจะเปิดว่าลิฟต์อ่ะ
รอลิฟต์เปิดก่อน
นี่
เปิดยังเมื่อไหร่อะ
ไม่เปิดไม่รู้ไม่รู้ลั่นไม่รู้เลย
เมื่อไหร่
ตึงตึงตึงระบบลิฟต์กำลังทำงานสักครู่เกินนะรอสักครู่
พี่
ว่า
เสียงเหมือนไอ้บุรุษพยาบาลเลย
นี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้ว เข้ามาไปชั้นอะไรวะสี่มั้ง
ชั้นไหนอะ ฉันรักเธอ
ไปสี่กดเลย
ปิดดิ
นั่นแหละเยี่ยม ถึงยังวะ
ถึงยังวะ นั่นดิเมื่อไหร่อะลิฟต์บ้าอะไรครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึง
เมื่อไหร่ถึง ไม่นานขนาดนั้นเฮ้ยลิฟต์
ลิฟต์เปิด
มึงกดยังเนี่ย อ๋อเปิดแล้ว
อ๋อมีเสียงด้วย
โอ้ไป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 แล้วมึงดู
ช่วยเขียนมา
เข็นแรงๆ1 2 3เอาเร็วดูแล้วเอ็นแวนแวนแวน
เออรอด้วยรอด้วย
แวนแวน
ปึ๊บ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 
แวน ไม่ต้องนี่เป็นไง
เออทำเองได้ก็จะใช้ทำไมเนี่ย
ถึงที่แล้ว นี่นอนทั้งอย่างนี้แหละ
โอ้ย เอาดีๆ
กูจะนอนตรงนี้นอนแบบนี้เลยแหละ <laughs>
โอเค สภาพนี้เลยนะ แต่ผมไปนอนที่ละกัน
เฮ้ย สบายบือสะบือโบ
สบีบิว
เลือดโอ้ย ตื่น
ว่าไงว่าไง
ตื่น
เออ อะไรอ่ะ
มาดูดิเราอยู่ไหนอะแลน
เฮ้ยทำไมเป็นงี้อ่ะ
ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เราเอาไงดี
เดี๋ยวแล้วกูเดินได้ไงอะ
ไม่รู้ ช่างมันก่อนตอนนี้เอาตรงนี้ก่อน
นั่นรถวีลแชร์เฮ้ย กลายเป็นโรงพยาบาลร้างเฉยเลยลั่น
เฮ้ย ทำไมโรงพยาบาลร้างอ่ะ
ไม่รู้กูจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยแล้วหมอหาย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ลิฟต์หายไปไหนวะเนี่ย
โอ้พี่ดูตรงนี้ดิ
ห้องพัก รวมคนไข้เหรอนั่นมานี่ดีกว่าที่นั่นเลือดเยอะว่ะ
โอ้อันนี้ก็พอๆกันอ่ะ โอ้ยน่ากลัว
เฮ้ย หมอ
คุณหมอครับ
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรไอ้เหี้ยหมอเป็นผี ใช่ไหม โอ้ชัดเลย
โอ้ยพี่หมอกินศพอยู่
กูลองก่อน แล้วลงมา
พี่
อะไร
ผีผี
กูเห็นแล้วอะไร
หลังหลังหลัง
หลังอะไร
หลังนู้น
ไปไหนล่ะครับคนไข้
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
แลน
ว่าไง
เดี๋ยวมึงจำกฎ ไอ้ที่อยู่ในกระดาษได้ไหม
จำ ได้
เขาบอกว่าถ้าคนกลายเป็นผีอ่ะให้วิ่งแต่ถ้าเกิดว่าผีกลายเป็นคนให้เนียนไว้อ่ะอย่าวิ่งอ่ะ
แล้วตอนนี้เราต้องทำไงอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนเราจะทำถูกแล้วก็คือไม่วิ่งไงเฮ้ยแสดงว่า มันคือกฎแปลกๆแน่เลยลั่น
เราต้องทำไงต่อ
ไม่รู้อ่ะโอ้ยเดินผี เดิน ตามกูมา
ตามอยู่
โดด โอ้
เฮ้ย ชายเป็นไร
ยนั่นก็ผีเอาไงดีวะคือพวกผมจะเข้าห้องน้ำอะครับห้องน้ำไปทางไหนเหรอครับ
อ๋อห้องน้ำห้องน้ำอ๋อ
ใช่ครับ
นู่นตรงไปทางนู้นครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผมยินดี
นี่ก็ผีอ๋อครับผมเฮ้ยเล่นกลับไปทางเดิมเฮ้ย เล่น
ไปดิ
เร็ว อุ้ย
อ้าวเดินได้แล้วเหรอครับ
ใช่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 ครับพี่ผมดีขึ้นแล้ว
อืม
นี่แหละผี ครับผม โอเคเจอกันครับหมอ เชี่ย
ขอบคุณครับ
กูทำตัวไม่ถูกเลยนั่น
ปรับพูดไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่ขายไปต่อหน้าเลยโอ้ยแลน แอบแถวนี้ก่อน
ได้สิ
เฮ้ย
ค่อยๆนะพี่
อยู่ตรงนี้เลยแอบก่อน
ไปดิไปดิ
ให้สงบสติอารมณ์ก่อน อุ้ย เชี่ยแล้วอันนี้ แลนอันนี้ผี อันนี้จัดว่าเป็นผีไหมเนี่ยวิวแชร์เลื่อนเนี่ย
ผีวิวแชร์เหรอ
ไม่รู้ กูต้องวิ่งไหมเนี่ย เนี่ยวิ่งแล้ว
วิ่งสิรออะไร
เฮ้ยเหี้ยแล้ว แลนวิ่ง
วิ่งอยู่ ค่อยๆนะพี่
อุ้ย นี่ผีหรือคน คน
อ๋อ คุณพยาบาลครับ
อ้าวหายดีกันแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ครับเพราะผม
หายดีกันแล้วครับ
หิวข้าวอะครับ
เดี๋ยวพวกผมไปก่อนนะครับผม
ใช่ครับ
อ้าวอย่าเพิ่งไปเลยสิคะอย่าเพิ่งไปกันเลยค่ะ
เออทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
ที่จริงแล้วพยาบาลยังมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกอะค่ะ
อ๋อ
คืออะไรครับ
ขั้นตอนการรักษา
ครับ
ของคนไข้ยังไม่เสร็จนะคะ
เออ
คือผมเดินได้แล้วเนี่ยกระโดดถึงเนี่ยครับผมไปพวกผม
ใช่ครับ
ถ้าเดินได้เป็นอย่างนั้นเดินไม่ได้ก็ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไปเถอะ ไหนอะ
แบบไหนครับ
โอ้โห โอ้ไอ้เหี้ยแล้ว
มึงรู้แล้วใช่ไหมมึงรู้แล้วใช่ไหม
ไปดิดิ
โอ้โห
มึงรู้แล้วใช่ไหม
เฮ้ย
หนี
แอบ
ไปดิ ไม่อยากอยู่แล้ว
แอบเถอะแล้ว
มันมาทางนี้พี่
ไม่
ไปเหรอ ว่าไง
อย่ามานะ